โอ้โห เต็มขอนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะจ้ะ เป็นไดพุ่นน่ะ สุดยอดบ่พุ่นน่ะ พี่น่ะ เบิ่งแน่นี่ พุ่นน่ะ โอ้ย จะแม่นเนาะ หืม ดอกอวบดอกงามขนาด สุดยอด โอ้ยใต้ขอนไม้พี่ พี่จ้ะโอ้โห เอาต่ำกล่อง ลวกเลยพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าจอยเย็นเย็นที่ที่เสลียงจะได้จอยหงายหลังว่าแม่นยังดอก ปลากระทั่งกินลูกอม เบาดูข้อแหบ เลือดจะเลือด เดี๋ยวพุ่นเดี๋ยวจะพาปีนขึ้นไปเทิงพุ่นพ่อแม่พี่น้องเลย มาเบิ่งกันว่าเขาสิขึ้นดีๆแล้วสิกิ่งลง <laughs> สามสี่ดอกเขาก็ปีนมาจน เหงือกค่อยแห้ง มีอีกว่าจ้ะโอ้ยพุ่นพุ่นพุ่นทั้งพุ่น มีอยู่ โอ้ย เป็นไงพ่อแม่พี่น้องพุ่นนะ โอ้จะเมีย เดี๋ยวสิถ่ายลงเบิ่งว่า ยังจะคือเมียเอ้า ตามตะกองจะควาง มึงสภาพจะปีนขึ้นมา ดันด้นขึ้นมา ขึ้นอำเนินพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ พุ่นน่ะ เบิ่งจะปีนขึ้นมาพุ่นน่ะบ่ให้เจ้าหอบไปจังไดพุ่นน่ะ ถนนอยู่ข้างล่างพุ่นน่ะ โอ้ย แค่ตัวบ่กิ่งลงไป <laughs> ไปหาจ้าจ้า เก็บตั้งโดนตั้งดีเก็บเพชรไปเด่นเมดเครื่องขอนแล้วลืมเปิดเปิดกล้องพ่อแม่พี่น้องเลย พุ่นน่ะเบิ่งแน่พุ่นน่ะ โอ้โหเอ้า ดอกนิดหน่อยแน่ๆนี่ ดอกได้พอเอาจากกระสิจกเอา อือ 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 โอ้ โอ้เต็มขอนนี่มันชุ่มฉ่ำนะจ๊ะเนาะ จะชอบกินดอกเล็กๆจังซี่ละ ขอตรวจขออภัยด้วยจ้ะเด้อปากกินลูกอม อมลูกอมเบาดูคอแหบคอแห้ง อื้อหือมันบ่แม่นมีแต่แค่นี้พี่ดะ มาทางพี่ แม่แม่นพุ่นน่ะเต็มค้อนอยู่ข้างล่างพุ่นพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเต็มค้อนอยู่พุ่นน่ะ อื้อหือ เบิ่งแน่ดอกน้อยๆเพิ่นนี่เต็มซาบลาบอยู่นี่ อันนี้สิเอานี่ นี่บ่เอาบ่ได้มันน้อยพุ่น พุ่นน่ะ อื้อหือ เอาเอา ออกไปซะ กำลังเงินถ่ายคลิปอยู่ พี่ พี่นะดอกนิดหน่อยมันดอก ใส่ ทางไหน เอออีกซอยหนึ่งไปเข้ามาไป ซอยตะหนาเขาไม่มีอีกซอยหนึ่งมาแมนบ่ บ่ <laughs> ยางลงขึ้นมาลงลงยางเฉลียงลงมาเนี่ยแล้วมาพอตอนเนี่ย ถ้ามันใหญ่มันก็สิหลายอยู่แล้วตอนแต่ว่ามันยังน้อยโพด ปล่อยเพิ่นไว้ อืม พี่นะ โอ้ยไปพ่อผู้ชาย ไปบอกกับผู้ชายมาสนิทเดี๋ยวนี้ สิอัน สิทายเอาเล่าก็เกรงใจเล่าเล่าก็อยากอันเบิ่งบอกไปว่ามาเล่าก็อยากเข้าคลิปนั่นก็เลยได้ไล่บ่ได้โตเล่าดอกก็ได้แต่เสียงเล่าละ โอ้ยไง คุณจ้ะ เต็มขอนอยู่พุ่น หลายๆก็ว่าเต็มขอน เมื่อกี้น่ะแดดออกเมฆบังแดดอีกแล้ว พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เมฆบังแดดอีกแล้ว โอ้
สุดยอดปะ
คืองามแท้
งามงามอืม
ปาทิโถ
อืมอืม
น้องสวย
พี่
โอ้ต้นนั้นคือมี
เอา เก็บเก็บเก็บ
ดอกเล็กดอกน้อยอุ้ย
เก็บเก็บ
น้องสวยเฮ็ดเฮ็ดน้องสวยเนี่ยเต็มกระตาแล้วเก็บเก็บเพิ่นบ่
บอสิมาเก็บตอนนี้
บ่ อันตั้งก็ของใหญ่ ใหญ่ว่าได้เฮ็ดว้ายมันดอกนี่บานเพอเวอร์อยู่
สิมาเก็บต้นนี้
น้องสวยเพิ่นน่ะเก็บเฮ็ดหล่นกระตาแล้ว
คนพาจะไปจีบบ่าวอยู่ที่ ห้องละห้องเอิ้นหาเอื้อเจ้ามาเสียงแหบเสียงแหบ
<laughs> บ่ได้เด้คันว่าเห็นผู้ชายแล้วบ่ได้ได้ทางนี้นะ
เอื้อยนี่ไปจีบผู้ชายอยู่
ปิดกล้องเซ ยพุ่นแล้ว
ใครก็ว่าเราไปเก็บเห็ดบ่นึกในใจเราสิไปเก็บใจเราสิหนีเนี่ย
<laughs>
ผู้บ่าวอยู่พุ่นเนาะ จีบบ่าว บ่ได้จีบนะเราจีบลาดหน้าไปมาเก็บเห็ดพุ่นนะ เขาบอกแรงบอก
เขาเขาบอกแรงทำมาหากินนะ
แรงทำมาหากินเขาสิ นี่แหละคนเฮาเนาะมันก็ต้อง
<laughs> เบิ่งในดอกเดียวนี่พุ่นนะ
หาแรงทำมาหากินไปเรื่อยๆแหล้วเนาะ
บ่เป็นบ่นั่นดอกพ่อแม่พี่น้องก็เฮาก็ต้องคบค้าสมาคมไว้ซะก่อน
แมน
มื้อหน้ามื้อหลังเฮามาเฮาเข้าป่าเฮาก็บ่เป็นตาย้านมีหมู่เว้าได้เว้าใจจาเรื่องของเรื่อง
แมน เก็บเห็ดกลมๆเงยๆอยู่อ้าวแล้วยางมาเออก็ได้มีหมู่คุยเนาะ
แม่นก็ได้ทักได้ทายกันเรื่องของเรื่องนั่น
ละ เรื่องของเรื่อง
บ่แม่นว่าสิมาตั้งหน้าตั้งตาเก็บแต่เฮ็ดมันมันบ่แม่นพ่อแม่พี่น้อง
เก็บ ทายธรรมศาสตร์ธรรมเสิร์ตนั่น
อือ
ขอโทษขออภัยที่ลูกอมจัง
<laughs> บ่ดูเอียกันน้องข้อแหบข้อแห้ง ป้าสวยว้าย
เห็น
ว้ายพ่อแม่พี่น้อง
พี่น้อง
ว้าย
ไปยังจ่อยแล้ว
ว้ายบุดา
อุ้ยลำ
แม่มันนี่
ลำลำถวาย
โอ้ย
อู้
โอ้ยเพชรพุดาคนข้างล่างพุดา
ย คุณน่ะ
แม่มันนี่
คุณน่ะพี่น่ะ
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
พุดาจนว่าล้นล้นกันล้นพ้องกันพุดา ปาดเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอ๋ยสวย
โอ้ย
พี่น้อง
โอ้ย
ปาด
เฮ้ย
อู้ย
โอ้ย เต็มต้นอยู่
ปา
ควันข้างล่างก็เต็มควันอยู่ข้างล่างเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ด แมน ทั้งใต้ก็เต็มทั้งเทิงก็เต็มคุณน่ะ
โอ้ย
ปาดสิโต
โอ้ย
คุณน่ะทั้งเทิงคุณน่ะเอี้ย้
โอ ย
เดี๋ยว
แม่มันดีดึงอันนี้มันหมดเกะก็เฝ้าน้องมันดีดตาด้วยน้องเด้อ
เอาลงท้าย เออเออเอาเอาใหญ่
มึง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 สิดึงแม่ลงมา บ่ให้ห้องจังได้บังเห็ดเต็มต้นอยู่พุ่นน่ะ
โว้ยผู้ใดบ่ห้อง ผู้ใดบ่ห้องให้อยู่ไปคุณน่ะอู้
เออ โอ้ย
อุ้ยตายตายตาย
ตายตาย
อืมคุณน่ะแม่
เบิ่งได้หล่ะเด้อ
ปาด
อย่าดึงกิ่งไม้ออกจากหัวกัน
ดึงออกดึงออก
อื้อ โอ้ย
ปาดเจ๊จอย
ต้องลน หัวใจสิวายเบิ่งแน่เบิ่งเห็นแน่พุ่นน่ะ
แม่ไปให้คุณก็เห็นอีกนะ
ก็ยังว่าคอนน่ะพี่ว่าเห็นน่ะก็ยังว่าพุ่นน่ะคอนข้างล่างพี่ก็ยังว่าอยู่
เอาเก็บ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 
โอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้ย ติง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 ตะลิคุณน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นยื้อเอาพ่อพี่น้อง ไปไปไปเก็บเก็บเก็บ
เก็บเก็บ
อืมข้าแต่บอกอย่างนี้ล่ะเก็บเก็บ
โอ้ย มาเด้อควันเลย
มาเด้อควันเอ้ยสองเอ้ยน้องเจอแจ็คพอต
พูดล่ะ
ฮ่าเตี๋ยเอ้ย
เฮ้ย
นอนพี่น้องเอ้ย
แต่ ย้อนใส่กระตาเจ้าของกระตาน้องที่ล่นแล้ว
เอ้ยโยนใส่กระตาเจ้านั่นแหละ
โอ้ยอีพ่ออีแม่ข่อยจะแม่น
เจ้าก็สิได้เอาเมื่อตัวนี้
เฮ้ย ว้า โอ
เอาไปโห้ลไปแบ่งแม่ลูกองลูกอ่อนเจ้าสิไปแบ่งไผก็ไปแบ่ง
ย
เจ้าก็หูอยู่ว่าน้องเจ้าบ่กินก็เก็บไว้ก็มีอยู่ที่เก็บไว้ ที่เก็บไว้ให้น้องดาน
โอ้ย
ว่าจะให้
ตอนนั้นตอนแรกที่เห็นย่างลัดค้อนไปหาตัวน่ะเห็นอยู่สองดอก
เออ
พอแต่ออกจากตัวมันแนมกันแม่มันนี่
อีหลีติ
เออ พอแต่ย่างขึ้นเงยหน้าขึ้นมานี่แม่มันนี่ บ่ให้ห้องตายอยู่จังไดพ่อแม่พี่น้องเลย
ไอ้เพชรเพิ่นมาไผก็อีหยังของเราข่อยแนมมาเพิ่นอุ้ยออกเหียมือแล้วเอื้อยเอ้ย
พอดีละแยกเก็บเก็บอยู่นี่
เออเอื้อยก็นำเก็บเอาเด้อ
โอ้ย โอ้ย
พัดพี่น้อง
มาเด้อขวัญเลย
ขวัญเอ้ยมาเด้อมาเด้อขวัญเอ้ยสองให้น้องแล้วขอแจ็คพอต นี่แหละเขาเอิ้นว่าแจ็คพอตพี่น้องเอ้ยเต็มต้นอีหลี
เปื่อย แมน
เต็มต้นเต็มต้น นี่มึงให้เจ้าเบิ่งทีหลังเฮ้ย
เทวดาสี่ทางให้มาทั้งพี่
เอาเก็บเก็บแมน บ่สี่จังได
ย่างมาไกลเติบได้จากรถนี่พูดอ่ะ
หลายคุยกันก็เอื้อยเฮาเฮาจังสั่นจังสี่เนาะเพิ่นว่าเพิ่นคุยกันเก็บเก็บ
หืม โอ้ย
สุดยอดอีหลี
ไปกรีดเลยปัดทีนี้น้องเข้า
บ่กรีดจังได๋ผู้ใดบ่กรีดให้รู้ไป อืม
<laughs>
ผู้ใดบ่กรีดก็ให้รู้ไปเนาะ
แมน
อืมยายจอยเอ้ย โอ้โหบักโม่บักแตง
<laughs>
เจอแจ็คพอตอีหลี
ขันมามาเจอนี่มันเสียใจเลยนี่
วาย ให้พุ่นละ
อืม
ให้อีหลีเขาบ่มาเจอเรา ให้อีหลีอืมให้เพิ่นลนเก็บเอาเสียดายเนาะยาย
เก็บเอาหมดเลยฮะ เป็นได้แล้วน้อง ทั้งพี่เก็บไปคะ
เก็บแล้วแต่เหลือแต่เทิงๆนั่นล่ะคุณน่ะมันเอาบ่ถึงก็สร้างเพิ่นเนาะ
โอ้ย เอาไว้เพิ่นเป็นเสื้อเป็นแนวไว้นี่ล่ะ
ให้เพิ่นเป็นเสือเป็นแนว
โอเคจ้ะไปไปปุ่นไปค้อนปุ่นไปค้อนปุ่น
ไม่เอาให้มันเบิดก่อน
เอาไปยังไง
น้องนึกว่าเอื้อยสิยื้อเอา
โอ้ยอย่าคายเหียน
เอาให้น้องเอาให้มันเบิดก่อนน้องเสียดาย
เบิ่งเบิ่งกัน เสียดายเห็นแล้ว เฮ้ย
ไปเอื้อยไปขอนนั่นดูไปตื่นเต้นกันต่อ มันสิหลายปานใดขอนนั่น ตอนนี้อย่าย่างไกลกันเด้อเพราะว่ากระตาน้องหล่นแล้ว
สร้างว่าแต่ ไปที่เมียนงามคักหลายบางเนี่ย ดอกสวยขนาด โอ้ สวย ดอกอวบเบิ่งข้างพี่จ้าเบิ่งขามคอนพี่ พุ่นน่ะ โอ้โหเพิ่นได้ไอ้อันนี้เลยชุ่มฉ่ำมีแต่น้ำแล้วจ้ะนี่เฉพาะดอกเห็ดเพิ่นงาม อืม พุ่นน่ะ พุ่นน่ะโอ้ย สุดยอดสะใจขนาดมื้อนี้ เฮ้ย เออเฮาย่างมาทางใดเมื่อกี้เฮาย่างมาติดิบ่
เออนี่เขาก็ออกมาแค่นี้
งามขนาด แม่นอยู่
แต่ว่าคันเขาสิย่างไปพุ่นมันสิก็สิไกลไปเรื่อย
ไกลแล้ว จนแห้งพ่อแม่พี่น้องเกือบแห้งว่าแม่นจนแห้งเกือบแห้งจ้ะ ทำตีดอกก็เอาจ้ะ <laughs> ใจเอกกิ่งล่องเขา เบิ่งเห็ดอันนี้จ้ะ ยังมันเห็ดอีหยังไทยเบิ่งซื่อๆดอก นี่หยังเนี่ย อีหยังเนี่ย อุ้ยเห็ดอีหยังเนี่ย
อะไร
เห็ดนี่เนี่ย เห็ด
เอาใหม่แน่
โอ้มืด ว้าจิโต
เฮ็ดหยัง
เห็ดอีหยังสมาดอกใหญ่ดอกว้า
เนาะ
นึกว่าเห็ดสมอง
เออนึกว่าเฮ็ดสมอง
เออ ไปไปไปดอกบักใหญ่บักเต เบิ่งจับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบานอยู่ปานถาดตลอดโพดโพหลายงามคักจ้ะ <laughs> เกิดอยู่ปลายค้อนนี่ก็ได้งามคัก พูด ชายเห็ดแปลกประหลาดไม่พวกเจ้าเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย เบิ่งแน่นี่จ้ะ พี่ พี่ดอกนึง ดอกใหญ่งามขนาด พากันถ่ายพวกเจ้าเบิ่งสิได้เบิ่งได้ชมน้ำกันเนาะจ้ะเนาะเบิ่งแน่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ งามบ่พุ่นน่ะ เฮ้ย <laughs> พามาเบิ่งกระต่ายเห็ดมาว่างใส่อัน ดอกไม้งามๆพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สวยงามตามท้องเรื่องจ้ะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แล้วจ้าได้กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดคนสวยของเราพ่อแม่พี่น้องจ้าอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปของเอียกับน้องนะจ้าเด้อพุ่นน่ะเบิ่งเห็ดดูพุ่นน่ะมีแต่ดอกใหม่ๆงามๆจ้ะ ขอให้ร่ำให้รวยอย่าเจ็บอย่าจนนะจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้าบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะพุ่นน่ะ งามคักจ้ะ